ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับผมเสกสรรขายที่ดินเขตปริมณฑลนะครับครับวันนี้ผมพามาดูที่ดินแปลงเล็กๆนะครับเหมาะปลูกบ้านนะครับของเราถมแล้วเรียบร้อยนะครับครับที่ดินของเราเนื้อที่ สี่สิบสอง ตารางวานะครับของเราอยู่ที่ตำบลลาดนิยมอำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีนะครับของเรามีรั้วรอบขอบชิดให้แล้วนะครับนะครับเราก็มาเพิ่มเติมหน่อยนะครับเนี่ยปรับพื้นที่นะครับปลูกบ้านได้เลยนะครับ นะครับเนื้อที่กำลังพอดีนะครับเจ้าของขายนะครับอยู่ที่ สี่แสนนะครับ นะครับที่ถมแล้วนะครับแล้วก็ของเรานะครับติดถนนสองด้านด้วยนะครับนี่ครับด้านนี้นะครับของเราก็ติดถนนนะครับแล้วก็เรายกให้เป็นสาธารณประโยชน์เรียบร้อยนะครับกว้างอยู่ประมาณห้าเมตรนะครับ แล้วก็ด้านนี้นะครับของเราก็ติดถนนนะครับนี่ครับอันนี้ก็ยกให้เป็น สาธารณประโยชน์เรียบร้อยนะครับกว้างอยู่ประมาณแปดเมตรเลยนะครับนี่คือถนนด้านหน้านะครับได้ถนนสองด้านเลยนะครับเนี่ยปลูกบ้านนะครับเราจะหันหน้ามาด้านถนนนี้ก็ได้นะครับหรือว่าเราจะด้านนี้ได้หมดเลยนะครับเนี่ยถือว่าเนื้อที่กำลังพอใช้เลยนะครับ ครับเดี๋ยวผมให้ดูเส้นทางการเดินทางก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดแปลงที่ดินกันนะครับ ครับจากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับเราวิ่งไปด้านหน้านะครับประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเมตรนะครับเราจะไปถึงถนนทางหลวงชนบทนะครับเส้นสามศูนย์ศูนย์แปดนะครับนิดเดียวนะครับ นะครับวันข้างหน้านะครับถนนเส้นนี้นะครับเดี๋ยวเขาก็จะทำเป็นถนน ลาดยางแล้วนะครับ นะครับออกไปนะครับนิดเดียวนะครับครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึง วิทยาลัยเทคนิคนนท์นะครับอยู่ที่ประมาณสองกิโลกับอีกสามร้อยเมตรนะครับจะมีเซเว่นมีอนามัยนะครับมีอบตนะครับแล้วก็จะมีตลาดนัดเย็นทุกวันนะครับเผื่อเราจะไปซื้อกับข้าวนะครับที่ตลาดนัดวัดราชนิยมนะครับได้นะครับ ครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึงถนนใหญ่เส้นสามสี่ศูนย์นะครับเข้ามาก็อยู่ที่ประมาณ ห้ากิโลกับอีกสามร้อยเมตรนะครับแล้วก็จากตัวนี้นะครับไปถึงห้างเวสเกตนะครับก็อยู่ที่สามสิบเอ็ดกิโลนะครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึงตัวจังหวัดปทุมธานีนะครับ ก็อยู่ที่สามสิบสองกิโลนะครับนะครับถนนด้านหน้านะครับเนี่ย พอเข้ามานะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเมตรนะครับวิ่งปึ๊บเข้ามานี่ครับนิดเดียวนะครับนะครับแล้วก็จากนี้นะครับ นะครับก็จะมาถึงที่ดินของเรานะครับครับของเรามีอยู่สองแปลงนะครับที่ดิน ถมแล้วนะครับมีรั้วรอบขอบชิดหมดแล้วนะครับมีสองแปลงนะครับ นะครับ เราจะปลูกบ้านนะครับ ด้านหน้านะครับหันมาทางนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าเราจะ หันมาทางนี้ได้หมดเลยนะครับ นี่ครับแต่ถ้าเราจะปลูกบ้านหันมาทางนี้นะครับด้านนี้จะเป็นทางทิศเหนือนะครับนั่นนะครับถนนด้านนี้นะครับส่วน ถ้าหันมาทางด้านนี้นะครับที่ผมยืนอยู่นะครับด้านนี้จะเป็นทางทิศตะวันตกนะครับนะครับของเราได้ถนนสองด้านเลยนะครับ นะครับเนื้อที่กำลังพอดีนะครับ ครับด้านหน้านะครับของเราจากตรงนี้นะครับไปถึงแนวรั้วของเรานะครับที่ ตรงบ้านที่เขาสร้างเสร็จแล้วนะครับหน้ากว้างนะครับของเราจะอยู่ที่ประมาณสิบสามเมตรนี่คือด้านหน้านะครับส่วนด้านนี้นะครับไปถึงตรงประมาณเสาไฟฟ้านะครับด้านนี้จะอยู่ที่ประมาณ สิบสองเมตรนะครับนี่คือ ความกว้างนะครับที่ที่ที่ถนนสองด้านนะครับถือว่าสวยนะครับครับเจ้าของขายเหมานะครับอยู่ที่สี่แสนนะครับ นะครับสำหรับท่านที่งบน้อยนะครับถือว่ากำลังดีนะครับ นะครับปลูกบ้านนะครับแล้วก็เหลือพื้นที่เอาไว้ทำที่จอดรถปลูกต้นไม้บ้างนะครับดีเลยนะครับ และของเราอยู่ด้าน หน้าด้วยนะครับยิ่งดีเลยนะครับเนี่ยอยู่ตรงด้านหน้าเลยนะครับนี่ครับของเรามีสองแปลงนะครับ จะซื้อแปลง ที่ผมให้ดูเมื่อกี้ก็ได้เลยว่านะครับหรือว่าจะซื้อแปลงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับเนี่ย นี่ครับมีอยู่สองแปลงนะครับ นี่ครับก็ราคาเท่ากันนะครับเนี่ยมีรั้วรอบขอบชิดให้แล้วนะครับเราก็มาทำเพิ่มเติมมาหน่อยนะครับได้เลยนะครับ นี่ครับส่วนส่วนนี้นะครับ จะเป็นบ้านคนงานนะครับหรือว่าเราซื้อแล้วนะครับเราจะให้ช่างของเรานะครับเป็นคนดูแลให้เกี่ยวกับงานสร้างงานอะไรก็ได้นะครับเราก็ยินดีนะครับเรามีช่างมีทีมงานนะครับนะครับ นี่ครับสำหรับท่านที่งบน้อยนะครับงบไม่มากนะครับเนี่ยมองหาที่ดินนะครับเนี่ยปลูกบ้านนะครับเนี่ยได้เลยนะครับ นี่ครับพอเราเข้ามานะครับนะครับที่นะครับพอถมแล้วจะดู กว้างนะครับเนี่ยดูใช้ได้เลยนะครับ จะปลูกบ้านด้านนี้นะครับเนี่ยก็ได้นะครับเนี่ย เปิดช่องใหม่นะครับเนี่ยเปิดช่องใหม่เข้ามานะครับเนี่ยทำเป็น ที่ จอดรถหน้าบ้านนะครับตัวนี้ก็ปลูกบ้านนี้ก็ได้เลยนะครับเนี่ยหรือว่าเราจะหันไปทางไหนก็ได้หมดนะครับครับก็ขอฝากด้วยนะครับที่ดินแปลงเนื้อที่สี่สิบสองตารางวานะครับถมแล้วนะครับมีสองแปลงนะครับขายแปลงละ สี่แสนนะครับวันนี้ผมและทีมงานนะครับวันนี้บ๊ายบายขอบคุณครับ